สาระสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนกลับไปที่ประเทศออสเตรเลีย และจะพาทุกคนมาทำกิจกรรมที่สนุกด้วยมีประโยชน์ด้วย นั่นก็คือตกปลากำจัดเอเลี่ยนบุกรุกท้องถิ่นเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่
คุณต่อฮะ คุณต้องทำแต้มนำก่อนแล้วฮะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขาได้ตัวนี่เขาทับถมคุณแบบ คุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนะฮะ
โดดลงน้ำทันไหม
เนี่ยดูสิ ให้เขาเวลาโอกาสล่วงหน้าทั้ง2 ชั่วโมงไม่มีผลงาน เดี๋ยวมาดูกันว่าสัตว์บุกรุกท้องถิ่นแบบนี้จะสามารถกลายเป็นเมนูชั้นเลิศได้ไหมลุยครับ
แคมปิ้งชิวๆกับเพื่อนๆ
เป็นไงครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่ เรียกว่าไงนะริโก้ ไม่รู้สะกดยังไงเดี๋ยวขึ้นให้
Glenroy Cottages and Campground.
เป็น เหมือน campsite อีกแล้วนะครับ ก็อยากจะนำเสนอว่ามาเที่ยวออสเนี่ย นอกจากตกปลาแบบดุดันแล้วเนี่ย
<laughs> ดูดันด้วย
ตกปลาแบบสบายๆมันก็มี อันนี้ก็เป็นแบบ campsite เขาก็รณรงค์ให้คนมาเที่ยวกันนะครับ ก็จะมีเป็นพื้นที่สวนลำธารตรงนี้เนี่ย ซึ่งก็มีตระกูลพวกปลาเทราหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่จะลงมาจากเขื่อนมาอยู่ตรงนี้ ก็เจ้าของที่จะเก็บค่าฟรีก็ให้คนเข้ามาแคมปิ้ง ตกปลาเสพบรรยากาศธรรมชาติ ก็จะเห็นอย่างพี่เอเขาก็มาตั้ง campsite ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการ test อุปกรณ์แคมปิ้งพี่เอโดยการไปนอนในเต็นท์แป๊บหนึ่งฝากด้วยครับน้องต่อ
ครับผม
ฝากนะ
สู้ๆนะครับพี่ตั้ม
พี่จะสู้กับการนอนให้สุดเลย
<laughs> อย่าให้ใครแย่งพี่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันดังนั้นพี่ เดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์แป๊บนึงครับ
ผม test อุปกรณ์การนอน
นี่ดู
พื้นที่เต็นท์กว้างขวาง มันไม่เตียงจริงๆเนาะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ดูว่าแก๊งน้องต่อกับทีมงานเขาจะไปทำอะไรกันก่อนเขาอาจจะไปตีปลาเล่นหรืออาจจะย่างอาหารกินก็ฝากพี่เบนซ์
โอเคพี่
See you
จะทำให้ผิดหวัง
ฮะ
อย่างว่าแหละครับ หัวหน้าทีมงานเราตายแล้วครับ สภาพของอ่วมมากแล้วครับ
มีเนื้อมาด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ
ขึ้นมาก็นี่ปึ๊บหน่อยก็มีซองเก็บรองเท้านะครับ ที่ข้างบนจะได้ไม่เปื้อนอย่างนี้เลยใช่ แล้วก็สามารถรูดปิดอย่างนี้ได้ ตอนนี้ไม่น่าจะมีแมลงบ้างแต่รูดปิดเป็นครึ่งเดียวพอ
รูดปิดหมดก็ดีนะพี่ เผื่อดิ้นตก
กันตกเนาะ ลืมนึกถึงประเด็นนี้ไปเลย น่าสวยงาม
อันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
กำลังไปตกปลาเช้าครับกำลังเข้าหมายครับ
อ๋อ หมายจากนี่ไกลไหมครับผม
ไม่ไกลครับพี่ประมาณ400 เมตร
แล้วทำไมเราไม่เดินมาเนี่ย
เพราะว่าของ
เราขี้เกียจ
ใช่ครับ
<laughs> สาระตั้มส่งตัวแทนมาฮะ เป็นหมวกนะฮะ
โดยปกติที่นี่อ่ะเขาจะมีกฎหมายคือถ้าอย่างต้นไม้ที่มันขนาดใหญ่กว่ากี่เซนไม่แน่ใจแต่เนี่ยความใหญ่ประมาณเนี่ยครับพี่เบนซ์
อืม
แม้แต่จะเป็นต้นไม้ในบ้านเราเนี่ยเราก็ห้ามตัดนะพี่ เพราะว่าถ้าเราตัดเนี่ยเราผิดกฎหมาย ถ้าเราจะตัดเนี่ยเราจะต้องจ้างรัฐบาลนะมาตัด แล้วเขาก็จะเอาเครื่องโม่ไม้เพื่อแปรรูปทันทีอ่ะเขาจะเอาเครื่องโม่ตัวนั้นน่ะมาตัดเพราะต้นไม้ทุกต้นน่ะไม่ว่าจะปลูกในที่ใครก็แล้วแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นต้นไม้ของรัฐบาลทั้งหมด แล้วก็คนที่นี่ก็รักธรรมชาติมากๆนะพี่เขาก็เลยจะดูแลธรรมชาติมากๆอะพี่ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตามพื้นเนี่ยไม่มีขยะเลย มันสะอาดขนาดเนี้ยครับ แค่เปลือกลูกอมเราทิ้งเราก็ละอายใจอะครับพี่ เพราะมันสะอาดอยู่แล้วอะพี่
นิชเดอธานี หมู่บ้านไลฟ์สไตล์ครบวงจร พร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขาย
โอเคนะครับ หลังจากเราจอดรถแล้วก็ต้องเดินไปเข้าหมายใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะเอากลับสัก กี่ตัวดีฮะ
เมื่อกี้เตรียมเข่งมาอยู่นะ
เตรียมเข่งมาอยู่เลยฮะ
น่าสงสารพี่ตั้มเขานะครับเขาไม่ได้เห็นน้ำสวยๆแบบเรา
สงสารตัวเองก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้เห็นที่นอนแบบพี่ตั้มเลย
<laughs>
กำลังเดินเข้าหมายครับแม่
ตรงนี้มันจะมีจริงๆเหรอครับน้องต่อ
หลักๆในน้ำเนี่ยมันจะมี2ตัวที่มันจะกินก็คือ redfin กับปลาเท้าแต่เป้าหมายที่เราหาก็คือ
ปลาเทา
แสดงว่าปลานี้แก่มากเลยนะฮะ
ทำไมคะ
ปลาเท่า
ปลาเทา
จากตอนแรกหนาวๆตอนนี้ร้อนละ
ร้อนเฉย
มานี้เราตกอะไรครับนะเดย์
เราจะมาตามล่าบาวเท้ากับปลาเท้าแต่มีเราได้ redfin Redfin ไซส์นี้ก็ถือว่า ใหญ่อยู่ครับ ปกติมันจะเป็นไซส์เล็กๆ รุ่นนี้เราเอาไปกินได้ แต่เล็กกว่านี้เราต้องปล่อย เราจะใช้เหยื่อเล็กๆ แบบนี้ สีขาวๆเนี่ยจะชอบมากเลย เราดูตัวปลาเท้ากัน
ได้ฮะ ยังไงครับน้องต่อ
ไม่ใช่ล่องหิน
กินปลากิน
ใช่ไหม
ทำไมไม่วัดวะเมื่อกี้นี้
ตกล่องหินนะเด็ก
กินวะไม่ใช่สลาย
สาหร่ายกิน
โอ้อะไรวะกินสาหร่ายโชว์เลยไง
คุณต่อฮะคุณต้องทำแต้มนำก่อนแล้วฮะมาหมายนี้ เขาตาต่อให้ขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขาได้ตัวนี่เขาทับถมคุณแบบ คุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนะฮะ
<laughs> อย่างที่เห็นครับ อย่างที่เห็น นี่เคาะประตูบ้านเลยนะ แค่สายเดินย้อนน้ำก็ตกใจแล้วฮะ
หลอนไปหมดแล้ว
อยู่ไม่ถูกกันเนี่ย กลัวเขาแซง
ได้อะไรมาครับพี่เอ
เฮ้ยแอปเปิลครับผมเต็มต้นเลยครับ
โธ่ บอกจะมาตกปลา
<laughs> ก็ตอนจะมาตกปลาแล้วครับแต่ว่าหาของกินก็ตอนนี้หิวข้าวแล้วครับนี่ครับดูครับกลางป่าออสเตรเลีย มาแอบแอปเปิลเขาไม่ใช่ของเขาเลยเนาะไม่มีเจ้าของละ
โอเคครับคลิปนี้ on มาตามที่พี่เอนะฮะ
ดูไปดูโอ้โหแอปเปิลเต็มเลยครับ
เราเก็บแค่พอกินครับ
นะ เก็บไว้พอกินดีกว่านะ
หมดต้นเลย <laughs>
เหลือไว้ให้ เอ้ย เอายกขุด โคนต้นไม้ไปเลยนะ
อันนี้ได้มาไม่ค่อยเยอะหรอก
ไม่เยอะเลยนะครับ
โอ้โห
ประมาณลงนะ
เดี๋ยวนี่มาตกปลาหรือมาหาแอปเปิลฮะ โดนอะไรครับผมเฮ้ย
โดน redfin redfin ดูสิ redfin ถ้าเป็น redfin ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ กลางๆครับเพราะว่าจริงๆแล้ว redfin อ่ะถ้าเห็นนะจะตัวเล็กมากเลยแต่ที่เนี้ยค่อนข้างมีไซส์ครับ redfin จริงๆมันเป็นตระกูลเดียวกันกับปลาแบสนะครับมันมีใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่าตัวนี้มันยังเล็กอยู่
ยัง baby อยู่เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราปล่อยคืนเนาะ
ไซส์ยังไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ต่อ
ใช่ครับยังเล็กไปครับตัวนี้ redfin เดี๋ยวเราจะปล่อยเลย ต้องเลี้ยงน้ำให้น้องก่อน
ปล่อยให้น้องไปโตนะครับ
โดดลงน้ำทันไหม
เนี่ยดูสิ ให้เขาเวลาโอกาสล่วงหน้าตั้ง2 ชั่วโมงไม่มีผลงาน
รู้งี้รีวิวที่นอนให้พี่ตั้มมาตกเรือ
<laughs> เอ้ยเราต้องแบ่งหน้าที่กระจายการทำงานผมรีวิวที่นอนมาให้
เป็นไงครับพี่ตั้มที่นอนดีไหมฮะ
เอ้ยดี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 ผมจำได้ครั้งที่แล้วผมก็นอนตรงนี้ฮะดีดีดี
อืม
อากาศด้านบนมันโปร่งเนาะแล้วก็
อืม
เต็นท์อากาศมันถ่ายเทรู้เรื่องรู้เรื่องโอ้ผม มืออาชีพอยู่แล้วผมไม่ได้ไปนอนเล่นๆเฉยๆผมมาผมต้องได้งานก็ดีไซน์เขาเนี่ยชอบที่แบบมีที่เก็บรองเท้าไว้ด้านข้างเนาะเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดฝั่งไหนให้ลมมันกระจายออกมาองศาของหมอนเนี่ยพอนอนไปเนี่ยผมว่า โอเคหัวเนี่ยคอเนี่ยจะอยู่เป็นเส้นที่กำลังพอดีกับ curve ของมนุษย์ <laughs> ว่าไปเรื่อย เป็นอีกหนึ่งส่วนของลำธารที่ลงมาจากเขื่อนก็จะเป็นจุดที่ปลาน้ำจืดที่ตามกระแสน้ำก็จะเป็นนี่แหละมีที่ได้มามี bowfin ใช่ไหมไม่ค่อย bowfin redfin
Redfin redfin
มี redfin นะครับแล้วก็มีเป็นตระกูล perch แล้วก็มีตระกูลพวกเทรา ซึ่งน้องต่อบอกว่ามีแต่เรายังไม่เห็นไม่กดดันนะ
ไม่ครับ
ไม่กดดันครับ
ไม่เหลือครับพี่
<laughs> เป็นสาระเนี่ยต้องบอกว่าที่ประเทศออสเตรเลียนะครับกรมประมงเขาเนี่ยก็จะมีการเพาะพันธุ์ปลาเพื่อปล่อยมาบางทีมีกิจกรรมหลากหลายด้วยซ้ำเช่นเอาแท็กไปติดเพื่อลุ้นใครตกปลาได้เงินหลักล้านซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสน่าจะทำอีก EP นึงเกี่ยวเรื่องนี้แต่ว่าทุกปีเนี่ยเขาก็พยายามปล่อยสายพันธุ์ปลาที่อาจจะเพาะพันธุ์ได้ไม่เพียงพอในธรรมชาติกับปลาเทราก็หนึ่งในนั้นเงินที่เอามาลงทุนในตรงนี้เนี่ยก็มาจาก fishing license ต่างๆที่พวกเราต้องอุดหนุนนะครับตรงนี้ก็ต้องซื้อ license มาผมซื้อแบบ1เดือนมาในราคา14 Australian dollar ซึ่งผมว่าก็โอเค วันนี้เนี่ยเป็นทริปที่ใครก็มาได้ค่าเข้าหัวก็5ดอลลาร์เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
หัว5ดอลลาร์แล้วก็ค่า fishing license ถ้าเกิดมาตกแค่ไม่กี่วันมันก็ถูกกว่านี้อีกนี่ใช่ไหม7ป่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นก็ ตกปลาแบบที่ ไม่ใช่แบบมหากาพย์ใช้งบประมาณสิ้นเปลืองอย่างเดียวแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแบบเนี้ยคนอื่นมาเที่ยวซิดนีย์เนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่ชอบแคมปิ้งเนี่ยก็ออกมาได้ มาลุ้นกันครับว่าจะหาปลากลับไปย่างที่เต็นท์ได้หรือเปล่า โอเคเขาก็ warp กันมา ที่มุมหนึ่งของลำธารนะครับตรงนี้น้ำเหมือนจะสวยกว่า นะเมื่อกี้เรามีแต่ redfin เราอยากจะหาปลาสายพันธุ์อื่นให้ดูกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาเซตจุดอยู่ตรงนี้วันนี้เหยื่อปลอมเรามีณเดนะครับณเดไทเทได้รับเกียรติจากนักร้องชื่อดังแก้ให้หน่อยดิแก้ให้หน่อยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ มาครับเดี๋ยวก็จะฝากพี่เอช่วยเหลือประเทศชาติโดยการกำจัด
กำจัดพี่เอทิ้งซะ
สัตว์ โดยการกำจัดตัวเองทิ้งซะเดี๋ยว กำจัดสัตว์บุกรุกท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปสาระต่อให้ฟังอีกรอบ อ้าวเอาแล้วสาระตั้มหาก็ยัง แต่ผมยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะพี่เราต้องย้ายหมายปะเหมือนไอ้ตัวที่มันโดดอยู่คือตัวที่พี่เอไปเอามาแล้วอะ
มาเมื่อกี้มีโดดอยู่ตัวตรงขอนไม้พี่
กล้าเร็วไหมครับหรือช้าๆอย่างนี้เลยเคาะมันมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับตกปลา ทะเลก็ส่วนหนึ่งแต่มายืนอย่างเงี้ยกลางน้ำเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมยืนอยู่ในน้ำแล้วก็มีเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆปลาไม่ต้องใหญ่แล้วก็เอาไปทำกินได้แคมปิ้งกับเพื่อนๆอากาศไม่ร้อน
อันนะ
ลากเร็วกว่านี้พี่
เฮ้ยไม่อยู่
ลากเร็วกว่านี้หน่อยนึง
โอ้ยเกือบไปแล้ว
กัดไม่อยู่กัดไม่อยู่ ไม่เอาไม่เอาไม่ถ้ากัดไม่อยู่อย่างนี้มันตื่นไหม
ไม่ตื่นพี่ไม่ตื่น
ไม่ตื่น มันจะวนอยู่ใกล้ๆครับ
แต่พี่อย่าเดินแล้วกัน
ไม่เดินไม่เดินเขาบอกว่า ปล่อย immediately ได้แต่ว่า ไม่แนะนำเด็ดขาด โดน
โดนแล้ว
เรียบร้อยโดนแล้วคร
โดนแล้วครับพี่ตั้มโดนแล้วครับ
สาตามโดน
ับ
ผม
นะคร
โอ้โหั
บ
เอาแล้ว
นี่
เอาจนได้
นี่ครับพี่ตั้มมาแล้วครับ
จัดเจนไอ้ไซส์กำลังน่ารักเลย
อือหือ
โอ้ย
เฮ้ยสนุกอ่ะสนุกอ่ะ
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับผมพี่ตั้มโดนแล้วครับ
อือหือ
นี่เอ
บอกแล้ว
นี่
สายสวยด้วย
ใช้สวยหูตัวนี้ใหญ่แน่ตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่เลยรุ่นนี้
นี่เย้ Redfin นะครับหรือว่า European Perch ของเรา English Perch ครับโทษทีเป็นปลาบุกรุกท้องถิ่นนะครับแต่สีสันสวยงามเนาะ แต่อยากให้ความสวยของเขามาหลอกคุณนะครับ ต่อให้สวยก็
ติดคุกได้ครับ
เดี๋ยวพูดเรื่องปลาใช่ไหมอันนี้ก็ใช่ถูกต้องแหละ ต่อให้สวยก็ติดคุกได้ครับ ต้องบอกนะครับว่าปกติเนี่ยการถืออย่างเงี้ยกับปลาไม่ดีมากๆเลยนะแต่ว่า ในกรณีเนี่ยเราไม่ปล่อยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเราจะปล่อยปลาไม่แนะนำทำให้ทำอย่างนี้ ได้แล้วขากล้องด้วยมีหลักฐานนี่
ว่าพี่ตั้มตกได้ใช่ไหมครับ
ใช่สาระตั้มรอดอีกแล้วมาช้ากว่าเพื่อนก็ได้ปลาเยอะกว่าเพื่อน
แน่
เอาทุกเม็ด <laughs> น้องต่อ
ไม่ครับ
โดนแล้ว มาพี่เอกเองไว้พี่เอกเองไว้ พี่เอกเองไว้ชอ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว bowfin น้อยของเราเอ้ย redfin redfin น้อยของเรา นี่ redfin ของเรานะครับต้องบอกว่าปลาขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นเนี่ยพวกเราคงรู้สึกว่ารังแกเด็กก็ต้องปล่อยแต่ตัวนี้เนี่ยใครอยู่ซิดนีย์นะครับใครอยู่ออสเตรเลียช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับกำจัดครับเพราะว่าเป็น invasive species หรือเป็น pest นั่นเองคือปลาบุกรุกท้องถิ่นวันนี้เราตั้งใจมาหาเทราแต่ตอนนี้เจ้าตัวนี้เยอะมากจนแทบจะหาเทราท้องถิ่นไม่ได้แล้วกลายเป็นเจอแต่เจ้านี่นะครับซึ่งชื่อเต็มเขาเดี๋ยวผมไปสาระอีกทีตอนทำอาหารนะกันบางคนเรียกว่า English Perch นะครับก็จะเป็นปลาจากยุโรปตอนเหนือปลาตัวนี้เขาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยห้ามครอบครองเป็นๆแล้วก็ห้ามปล่อยเด็ดขาดยกเว้นถ้าเกิดตกมาแล้วปล่อยทันทีแต่เขาก็ไม่แนะนำนะครับเขาอยากให้เอาขึ้นแล้วก็เอาไปประกอบอาหารหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้แต่ก็เดี๋ยวเสียดายทรัพยากรโลกกับหนึ่งชีวิตที่เสียไปไปทำอาหารดีกว่าเราก็พอได้ตัวนะครับเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าสัตว์บุกรุกท้องถิ่นแบบนี้จะสามารถกลายเป็นเมนูชั้นเลิศได้ไหมลุยครับเย้ นะครับก็กลับมาที่ campsite ของเราแล้วนะครับนี่ผลงานทั้งหมดนะครับบางส่วนทยอยย่างไปแล้ว เผานะครับเอาง่ายๆเหมือนเดิมเราชอบบอกเสมอว่าสำหรับผมเนี่ยเวลากินปลาน้ำจืดวิธีที่จะสัมผัสคุณภาพเนื้อปลาได้เป๊ะที่สุดใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดเนี่ยก็คือการเผาเกลือนั่นเองไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับเราจะได้รู้ว่าคุณภาพเนื้อเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเอาปลา ของเรานะครับไปล้างสะอาดๆตรงลำธารตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ควักไส้นะครับแล้วก็พอกเกลือทำอาหารกันเลยลุยมา ลุยกันครับนี่ สีสันก็สวยงามนะ ไม่แปลกใจที่ทำไมได้ชื่อว่า redfin เพราะว่าครีบสีแดงตามชื่อเลยนะครับ ก็อีกชื่อหนึ่งคือ English perch นะครับ เป็นตระกูลกระพงขนาดเล็กนะครับ ในน้ำจืดของยุโรปตอนเหนือนะครับผม อันนี้ถือเป็นขนาดกลางถึงใหญ่แล้วนะ เขาไม่ได้ตัวใหญ่มากเห็นเขาบอกว่า เหยียบหลักใกล้ๆกิโลอ่ะมี แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ ขนาดนั้นอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราควักไส้ง่ายๆตรงนี้เลย ต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นปลาให้ผมเดานะ ที่ถูกนำเข้ามาเพื่อเป็น ปลาสวยงามแน่นอน เพราะว่าสีสันเนี่ย อันนี้คาดการณ์นะครับ เขาสวยมากนะครับ ก็ไม่น่าจะถูกนำมาเพื่อเป็น ปลาเศรษฐกิจหรอก เพราะว่าไม่ค่อยมีเนื้อนะครับ แต่เห็นน้าเดย์ก็บอกว่าคุณภาพเนื้อเนี่ยค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามา ลองพิสูจน์กันแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าน้องต่อก็เกือบทำผิดกฎหมายแล้ว อุ้ย แต่ยังไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวค่อยไปบอกเขาเช็ค กฎหมายมาแล้วนะครับ ก็คือไม่ผิดนะ เพราะว่าเพิ่งตกได้ แต่เขาแค่รณรงค์แนะนำให้ไม่ปล่อย แต่ถ้าจะปล่อยตอนตกมาได้ใหม่ๆก็ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดใครเอาไปเลี้ยงหรือไปเก็บมาแล้วเอาไปปล่อยเนี่ย อันนี้ผิดนะครับ
ก็คือเป็นปลาที่ห้ามปล่อย
ใช่ เป็นปลาที่ตกขึ้นมาควรเอาออกจากระบบนิเวศ ระหว่างผมทำนี่ไปเดี๋ยวสาระให้ฟัง อะไรคือ invasive species นะครับ เดี๋ยวขึ้นภาษาอังกฤษให้ invasive species หรือ pest นะครับ pest เนี่ยแปลเป็นทางตรงคือสิ่งที่ก่อเกิดความน่ารำคาญ หรือก่อเกิดปัญหานะ ส่วน invasive เนี่ยแปลว่าบุกรุกนะครับ species คือสายพันธุ์ที่บุกรุก ก็คือกระชับมาจากการบุกรุกท้องถิ่นนั่นแหละนะครับผม ซึ่งปลาตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแหล่งกำเนิดที่นี่ แล้วยังไงต่อ ผลเสียของปลาที่ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดที่เนี่ยมากระจายพันธุ์ที่นี่นะครับ คือการที่เขาเนี่ยมาแย่งมาทำลายทรัพยากรท้องถิ่น บางตัวก็กินสาหร่ายท้องถิ่นบ้าง บางตัวก็มาแย่งอาหารของปลาท้องถิ่นบ้าง มากินไข่ของปลาท้องถิ่นบ้างนะครับ โอเค
อ่าฮะ
มา อันนี้นะเดย่างให้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวเอานี่ย่างตามไป ง่ายๆนะครับ เช็ดมาสะอาด ลงเกลือ เกล็ดนะครับจะเป็นตัวที่ป้องกันให้เกลือไม่เข้าไปในเนื้อปลา แล้วเกลือเนี่ยจะเป็นตัวกักความชื้นเพื่อให้ความชื้นไม่ลอยขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื้อปลาจะเก็บความฉ่ำทั้งหมดไว้นี่ เดี๋ยวข้างในนะครับว่ามีไข่ของเราเดี๋ยวเราใส่เกลือเข้าไปนิดเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวข้างในเนี่ยครับมันจะไม่มีเกล็ดป้องกันดังนั้นระวังเค็มเกินนะครับผม เรียบร้อยย่าง เผาสิ ปลาพวกนี้เข้ามาเบียดเบียนทรัพยากร ท้องถิ่นของประเทศนะครับทำให้ระบบนิเวศมันไม่เสถียรแล้วตรงนี้เนี่ยออสเตรเลียเป็นประเทศที่เขารู้สึกว่าความสวยงามของประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างมาจากธรรมชาติเขาเยอะมากดังนั้นเนี่ยพวกนี้เขารณรงค์แทบจะต้องบอกว่าทีมเราเกือบมีคนทำผิดกฎหมายแล้ว
ใครครับคนนั้นคนนั้นคือใครครับ
นี่
เอ้าน้องต่อเองเหรอ
แต่ไปอ่านมาเขาบอกว่าใครได้ปลาชนิดนี้นะครับไม่แนะนำให้ปล่อยเป็นอันขาดแต่ใช้คำว่าไม่แนะนำเขาบอกห้ามปล่อยถ้าเกิดเอาไปเก็บมาก่อนแล้วแต่ถ้าเกิด released immediately แปลว่าตกได้ก็ปล่อยทันทีเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่เขาก็ไม่แนะนำนะครับถึงจะบอกว่าน้องยังเล็กอยู่สงสารน้องเข้าใจว่ามันคนละกรณีกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือกำจัดปลาชนิดนี้ทรัพยากรของออสเตรเลียก็จะสวยงามขึ้นนะครับมากินดีกว่า เชิญณเดชน์ก่อนนะครับ ดูว่ากินได้ปะ
ตกลงหลอกให้นาเดตายก่อน
<laughs>
อร่อยเนื้ออร่อยเนื้อมันจะยุ่ย
เฮ้ยพี่นาเดชักว่ะ
ต่อ
เดี๋ยวต้องลองนะ
โอ้โหเนื้อแน่น
อุ้ยเนื้อมันสวยนะ
ดูโอ้ยเป็นชิ้นเลย
เนื้อโอ้โหเป็นก้อนอย่างนั้นครับน้อง
อุ้ยขอบคุณครับพี่ นะผมแอบเห็นตรงนี้ด้วย
ไข่เหรอ
นี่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 อุ้ยอันนี้น่ากิน
ไข่
นี่ไงเมื่อกี้
มีไข่เหรอพี่
ไข่
อืม
ปลาตัวผู้ทั้งนั้นเลย
ทำไมครับ
มีไข่
นั่นไง
นั่นไงคนละไข่ มาเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับอย่างที่บอกถ้าเป็นปลาน้ำจืดนะเพราะวิธีที่จะกินก็ได้เอกลักษณ์รสชาติของปลาแต่ละตัวมากที่สุดคือการเผาปลาน้ำจืดเราไม่ควรกินดิบนะมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ปลาทะเลอะ
อืม ครับผม
ซาชิมิเลยขออนุญาตนะครับ
เป็นไงครับผม
ทำให้ผมนึกถึงเนื้อปลานิล
เหมือนมันนี่เลยพี่
คล้ายๆมากก็เนื้อเหมือนเนื้อปลานิลนะครับแต่ว่ากลิ่นดินจะน้อยกว่า
อืม อ
มีความเป็นกลิ่นืดินน้อยกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าลำธารที่นี่เป็นลำธารน้ำไหลหรือเปล่าอาจจะเกี่ยว
ม ไหลตลอด
ใช่
นะครับลายเนื้อเนี่ยเมื่อเทียบกับปลานิลผมว่าจะกระชับกว่าหน่อยหรือไม่อาจจะเป็นเพราะเราย่างไฟมาสักพักละแต่ว่าผมรู้สึกว่ากระชับกว่าแบบเป็นปลาที่เนื้อดีนะ
อืม นะครับ
ใช่ผมว่าดีนะอ่ะพี่เอมาเอาน้องต่อมาทุกคนครับเชิญเชิญเชิญคุยเลยครับ
ต้องลองละ
มาพี่ต่อ
แรงงแรงง
มันดีตรงที่ก้างมันน้อยอะมันไม่มีก้างแทรกเลยอะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่
ถ้าเป็นปลาบางชนิดมันจะเป็นเหมือนก้าง
ก้างแทรก
ก้างเยอะ
สามเหลี่ยมเนาะ
ใน
เกินนะอืม
แต่อันนี้มันเป็นเหมือนก้างปลานิลอ่ะ มันไม่มีก้างแทรกเลย มากครับอร่อยเลยอ่ะ
สุดยอด
โอ้ย
เอาเป็นไรอ่ะไหนยังบอกก้างน้อยอยู่เลยเมื่อกี้แต่ให้เหงือกแล้วกัน
ให้เหงื่อ
โอ้ยเร็วโอ้ยดึงออกมาเลย
อย่างน้อยอื้อหือ
เนี่ยสองอันแล้วเอา
อุ้ยแต่มีไข่ทุกตัวเลยนะนี่
เนี่ยไข่
ขออนุญาตลองชิมไข่นะครับมา
ไข่ชนไข่ไหมพี่
ไข่
ไข่ปลาครับไข่ปลา
เฮ้ย
ไม่อร่อย
อร่อยอร่อยเลย
ไข่อร่อยกว่าเนื้อ
อารมณ์เหมือนไข่ปลาสลิดอะแต่ว่ามันน้อยกว่าแต่ว่า
นุ่ม
กลิ่นแรงน้อยกว่า ใช่เป็นปลาที่ผมว่าคุณภาพเนื้อดีเลยนะ
อันนี้กินไข่ปลาเหรอครับ
ไข่ทอด อร่อยมากอ่ะ
ไข่ปลา
ไข่ทอด
เฮ้ยขนาดดูดิขนาดแกะเกล็ดออกมาแล้วมันเป็นเนื้อมันเป็นลายในเนื้อเลยพี่ตั้ม ตอนแรกตอบที่ว่ามันเป็นแค่ลายที่เกล็ดนะ
เออ
แปลกเว้ย
เนื้อก็มีลายฮะ
แสดงเป็นสายพันธุ์เหมือนแมวเลยใช่ไหม
นี่
ต่อให้ถอนขนแล้วก็ยังมีนี่ไงลายบนตัวเฮ้ย
อันนั้นเสืออันนั้นเสือ
พี่เอ
ครับผม
ในฐานะเรียกว่าคนที่บุกเบิกพาผมมาแคมปิ้งเนี่ย
ครับ
เสน่ห์ของการแคมปิ้งที่ออสเตรเลียมันคืออะไรบ้างพี่ใกล้ๆใกล้ๆซิดนีย์อย่างเงี้ยชานเมืองอย่างเงี้ย
อย่างที่ใกล้สุดก็ที่เรามาตอนนี้เลยก็ได้พี่ใช่ครับถือว่าใกล้ที่สุดแล้วสำหรับที่คนที่แบบจะเอารถเก๋งรถธรรมดาทั่วไปเข้ามาเก็บบรรยากาศริมลำธารเหมือนที่เราไปกันวันนี้ตกปลาก็ได้มันมีคือจะเดินป่าก็ได้เราทำหลายอย่างในจุดตรงนี้ที่เรามาแคมป์กันใช่
อันนี้เลยใช่ไหม ครับ ครับผมฮะเนี่ยครับผมว่าอันเนี้ยเราตั้งใจมาในเหลี่ยมที่ว่าหลายคนเห็นผมไปตกปลาแบบมหากาพย์บางทีใช้งบประมาณเยอะมันไปตามลำบากบางคนก็บอกว่าอยากให้นำเสนอคอนเทนต์ที่คนอื่นสามารถไปได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นทางออกที่ดีเพราะว่า ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งจากใจกลางเมืองซิดนีย์ถึง2ชั่วโมงนะครับประมาณนี้เสียค่าเข้าคนละ5ออสเตรเลียนดอลลาร์ก็เป็นเงินไทยประมาณสักเท่าไหร่100
ชั่วโมงกว่า ครับผม
กว่าบาทมาดื่มด่ำธรรมชาติกับเพื่อนๆสำคัญไม่ลำบากเกินไปสุภาพสตรีมาง่ายมีห้องน้ำแล้วก็ความจริงเหมือนเขาจะมีบ้านเช่าให้เช่าได้ด้วยไหม
มีครับมีเป็นบ้านเหมือนกัน
ก็ให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่เรามาทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกปลาส่องสัตว์ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับเลือกได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็ในการทิ้งท้ายคลิปนี้ผมว่าขอฝากไว้2ประเด็นแล้วกันนะครับอย่างแรกเนี่ยเราไปเจอสัตว์บุกรุกท้องถิ่นเนี่ยผมเชียร์ตลอดว่าสิ่งที่ดีเนี่ยคือหาวิธีกินมันนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราไม่ได้เอาปลาเขาขึ้นมาเอาสัตว์อื่นขึ้นมาให้เขาตายฟรีนะครับ
ใช่ เล่นน้ำอะไรก็แล้วแต่
สร้างประโยชน์ให้กับโปรตีนดีๆแบบนี้เห็นไหมมันอาจจะดูเป็นสัตว์ที่แบบเฮ้ยคนรังเกียจห้ามปล่อย ทำลายธรรมชาติแต่เราก็สามารถมาสร้างประโยชน์ได้และที่สำคัญเนี่ยการที่เรากินสายพันธุ์ปลาสายพันธุ์วัตถุดิบให้หลากหลายเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้สายพันธุ์ปลาต่างๆที่อาจจะถูกเบียดเบียนเยอะอย่างเงี้ยเช่นแซลมอนเช่นทูน่าที่ชอบกินในโลกเนี่ยเจริญเติบโตกลับมานะครับทรัพยากรโลกจะได้ถูกใช้แบบเกลี่ยออกไปนะแล้วก็สาระอีกนิดนึงแล้วกันทิ้งท้ายอันนี้ผมจะล่อเท้าซะหน่อย
ทำไมครับ
ล่อเท้าสักนิดหนึ่งก็จะบอกนะครับว่าเฮ้ยปลาขนาดเล็กบาปหรือเปล่ามาทำเขาผมอยากจะเชียร์นะครับว่าในการจะทำบุญหรือปล่อยปลาต่างๆศึกษาข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละที่เนี่ยแม้แต่ใครอยู่เมืองไทยเนี่ยจะปล่อยปลาในวัดศึกษาว่าปลาชนิดนั้นเต่าชนิดนั้นเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ในทรัพยากรธรรมชาติแหล่งนั้นจริงๆหรือเปล่าระบบนิเวศนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับไม่ใช่สักแต่จะปล่อยนะครับไม่งั้นคุณอาจจะเกมเหมือนที่น้องต่อเกือบจะเกมแล้วก็ได้นะครับ
ครับผม อือฮึ อืม น้องต่อยทำอะไรมาครับ
น้องต่อปล่อย redfin ไง
อ๋อ
แต่ดีนะมีเส้นบางๆ
ขวางกั้นไว้อยู่ <laughs> รอดไป
มีเส้นบางๆเส้นบางๆบอกว่า immediately ไม่เป็นไร ลองศึกษากันดูนะครับยิ่งสำหรับใครมาเที่ยวประเทศออสเตรเลียแล้วก็มาตกปลาหรือมาอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยแล้วซื้อ license ตกปลาเนี่ยเขามีข้อมูลละเอียดยิบเลยว่าการตกปลาแบบเรียกว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ฝากไว้เท่านี้
สรุป
ณเดชน์มีอะไรเสริมไหมครับ ไม่มีเยี่ยม
เราต้องกินมันใช่ไหมครับ
<laughs> กิน ลาไปเท่านี้ดีกว่านะครับ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe อยากเห็นคอนเทนต์แนวไหน คอมเมนต์มานะครับ ใครอยากให้พี่เอมาอีกไม่ต้องบอกนะครับ ไม่ให้มาครับผมเล่นนะทีมออสเตรเลียนะครับกับผมเสมอนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ร่วมสนุกในวันันี้นะครับ
เออ ครับขอบคุณคร บ
สนุกมากเหมือนครอบครัวนะครับ ก็หลากหลายแนว อยากเห็นคอนเทนต์แนวไหน แนะนำมาก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe สาระตั้มเจอกันใน EP หน้ากัน สวัสดีครับ
บายบาย
นะครับกินปลากินปลากินปลา